พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตย์ไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนิพล สัพปักษา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธและทีมทนายความนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การที่ว่าท่านเนี่ย เมื่อท่านได้รับหมายศาลแล้วเนี่ยฮะท่านควรต้องทำยังไงเนาะ เพราะว่าหมายศาลเนี่ยมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมายคดีแพ่งคดีอาญาอะไรต่างๆก็ตามนะ ซึ่งการดูนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อ ในการดูแตกต่างกันไป และก็ สิ่งที่ท่านเนี่ยจะต้องทำเนี่ยเมื่อท่านได้รับหมายศาล แต่ละหมายเนี่ย ท่านก็จะต้องปฏิบัติแตกต่างกันไปนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูว่า หมายไหนกรณีไหนที่ท่านเนี่ยควรจะต้องทำอย่างไรนะครับและเป็นหมายอะไร นะในวันนี้เนี่ยก็ ผมก็จะมาแชร์ให้ฟังเนาะก็คือประการแรกเลยนะครับ กว้างๆก่อนนะครับก็คือหมายที่คิดว่าน่าจะเจอกันเยอะนะฮะก็คือหมายเรียกคดีแพ่งนะครับ ซึ่ง หมายเรียกคดีแพ่งเนี่ยครับ ก็จะแบ่งเป็น2กรณีนะผมก็คือคดีแพ่งสามัญนะครับกับคดีแพ่งมโนสาเล่หรือคดีผบ.นะฮะก็คือคดีผู้บริโภคนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับในส่วนของคดีหมายเรียกคดีแพ่งสามัญนะครับ หมายเรียกคดีแพ่งสามัญเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ที่ว่าทางโจทก์นะฮะเขาได้ฟ้องท่านมาเป็นเรื่องของการ ขับไล่เอ่ยหรือเป็นเรื่องของการครอบครองปรปักษ์เอ่ยหรืออะไรต่างๆนะฮะซึ่งจัดอยู่ในลักษณะของการเป็นคดีแพ่งสามัญนะครับ ในคดีแพ่งสามัญเนี่ย สิ่งสำคัญเลยนะครับผมก็คือท่านเนี่ยจะต้อง ยื่นคำให้การต่อสู้คดีภายใน15วันนะครับนับแต่วันที่ท่านเนี่ยได้รับหมายนะครับหรือวันที่ถือว่าท่านได้รับหมายนะครับ เอ๊ะแล้วทำไมต้องมีวันที่ถือว่าท่านรับหมายด้วยก็เพราะว่า วันที่ถือว่าได้รับหมายเนี่ยคือวันที่นะครับ เป็นวันที่เกิดจากกรณีที่ว่าเจ้าที่ส่งหมายเนี่ยเขาไปส่งหมายที่หน้าบ้านท่านนะครับแต่ปรากฏว่า ไม่มีใครอยู่ เจ้าที่จึงต้องปิดหมายไว้ที่หน้าบ้านของท่านนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อกรณีที่ว่าเจ้าที่ได้ทำการปิดหมายแล้วเนี่ย ตามกฎหมายแล้วระยะเวลาในการเริ่มนับเนี่ยจะต้องถูกเพิ่มไปอีก30ถูกเพิ่มนะครับ ไปอีก15วันนะครับรวมกับเวลาเดิมตามกฎหมายแล้วเนี่ยก็จะเป็น30วันนะครับ ทำให้เนี่ยท่านต้องยื่นคำให้การเข้ามานะฮะภายใน30วันนับแต่วันที่ ถือว่าได้รับหมายนะฮะ โอเคนี่ก็ในส่วนของคดีแพ่งสามัญนะครับ เดี๋ยวเสริมนิดนึงฮะในส่วนของการยื่นคำให้การเนี่ยฮะ ท่านก็ต้องมาดูนะครับว่า โจทก์เนี่ยเขาได้ฟ้องท่านมาในประเด็นไหนนะครับ เรื่องไหนประเด็นไหนเรื่องไหนเนาะ แล้ว ในคดีนั้นน่ะ ท่านมีข้อต่อสู้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางกฎหมายเนี่ยข้อต่อสู้ที่จะเกิดขึ้นนะฮะที่จะมีขึ้นได้เนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายกรณีนะฮะ ในส่วนนี้แนะนำว่าก็ต้องปรึกษากับ นักกฎหมายนะครับหรือทนายความเนี่ยเพื่อให้สามารถที่จะ ต่อสู้ไปได้ถูกจุดถูกประเด็นนะครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนของหมายเรียกคดีแพ่ง ที่เป็นคดีผบ.หรือว่าคดีมโนสาเร่นะครับ ในส่วนของคดีผบ.หรือคดีมโนสาเร่ผบ.เมื่อกี้ผมก็บอกไปแล้วว่าเป็นคดีผู้บริโภคนะครับ คดีพวกนี้จะเป็นคดีที่ ไม่มีความซับซ้อนนะฮะก็คือจะเป็นคดีที่ สามารถที่จะ พิพากษาหรือว่าพิจารณาคดีได้โดยการที่ว่าดูเอกสารเป็นหลักเนาะไม่ว่าเป็นเรื่องของเช่าซื้อเอ่ยกู้ยืมเอ่ย เป็นเรื่องของ บัตรเครดิตอะไรต่างๆนะฮะนี่ก็จะเป็นคดีผู้บริโภคหรือคดีมโนสาเร่นะครับคดีเนี้ยนะฮะ กฎหมายให้สิทธิ์นะฮะจำเลยที่จะสามารถ ยื่นคำให้การเข้ามาเนี่ยในวันนัดก็ได้นะฮะในวันนัดก็ได้ หาจำเป็นที่จะต้องยื่นคำให้การเข้ามาเนี่ย ก่อน15วันเหมือนที่ เป็นกับคดี แพ่งสามัญเนาะไม่จำเป็นนะครับ ในคดีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผม ท่านก็สามารถที่จะต่อสู้คดีได้นะฮะเพียงแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคดีลักษณะนี้ทางจำเลยเขาจะมีการไกล่เกลี่ยกับทางโจทก์มากกว่านะครับจะไม่ค่อยมีการมาต่อสู้คดีเว้นแต่นะฮะ คดีนั้นน่ะ มีช่องทางต่อสู้จริงๆ ตัวอย่างเช่น ข้อต่อสู้ในเรื่องของอายุความนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อต่อสู้ที่มีผลแพ้ชนะของคดีได้เลยนะฮะคือถ้าเกิดว่าท่านต่อสู้เนี่ยแล้วข้อต่อสู้นี้ศาลฟังได้ขึ้นเนี่ยศาลก็จะให้ท่านเนี่ยชนะคดีได้ในทันทีเลยนะครับโดยไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของหมายเรียกนัดไต่สวนมูลฟ้องนะฮะหมายเรียกนัดไต่สวนมูลฟ้องนะฮะ ทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของคดีอาญาเนาะ คดีอาญาเนี่ยอันเนี้ยสำคัญนะฮะเพราะว่า ค่อนข้างจะเป็นคดีที่กระทบต่อสิทธิเสรีภาพของท่านเลยนะฮะ คนบางคนเนี่ยไม่รู้ตัวว่าถูกฟ้องเนี่ยจู่ๆว่าถูกออกหมายจับ นะครับให้มาที่ศาลเนี่ยโดยไม่รู้ตัวเลยนะฮะ ก็เพราะว่าเกิดจากการที่ถูกฟ้อง นี่แหละแล้วไม่ได้ไปศาลนะฮะ ทีนี้เรามาดูที่ว่าหมายนัดไต่สวนมูลฟ้องนี่คืออะไรนะหมายนัดไต่สวนมูลฟ้องก็คือว่า ได้มีผู้เสียหายคนหนึ่งเนี่ยเขาได้มาฟ้องท่านเป็นคดีอาญานะฮะ ไม่ว่าจะข้อหาอะไรก็ตามยักยอกฉ้อโกงเช็คเด้งนะฮะ พอเขาฟ้องแล้วปุ๊บเนี่ยหน้าที่ของเขาก็คือเขาก็ต้องไต่สวนความจริงให้ปรากฏต่อศาลในเบื้องต้นก่อนว่าคำฟ้องของเขาเนี่ย มันมีมูลความจริงอยู่นะฮะ ในส่วนเนี้ยโจทก์หรือผู้เสียหายเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ที่จะต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นเนาะส่วนเราเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นจำเลยนะฮะ แต่ นะฮะฟังดีนะแต่เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะ แต่งตั้งทนายความนะครับเข้ามาเพื่อที่จะหักล้างพยานหลักฐานของเขาได้นะฮะ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยในส่วนของ ข้อกฎหมายที่ได้มีการบัญญัติขึ้นมาใหม่เนี่ยฮะยังได้เปิดโอกาสให้จำเลยเนี่ยสามารถ นำเสนอพยานเอกสารนะครับ หรือ นะครับ แถลงข้อเท็จจริงอันเป็นประโยชน์กับศาลในการพิจารณาว่าจะรับคดีหรือไม่นะฮะด้วยเหมือนกันนะฮะนี่เป็นอีกข้อหนึ่งที่ค่อนข้างจะทำให้จำเลยเนี่ยมีโอกาสที่จะชี้แจงกับศาลด้วยนะครับแต่ก่อนหน้านี้ข้อกฎหมายข้อนี้ยังไม่มีขึ้นมานะฮะ ซึ่งนะฮะ ในส่วนของจำเลยนะฮะก็คือเราเนี่ยนะฮะก็มีสิทธิ์นะที่แต่งตั้งทนายความเข้าไปเพื่อที่จะถามค้านนะครับทางโจทก์ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าถามค้านเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะโจทก์ไต่สวนปุ๊บจำเลยถามค้าน ทนายจำเลยถามค้านปรากฏว่าศาลเห็นว่าคดีนะฮะ มีมูล ศาลก็จะรับเป็นคดีว่ามีมูลไปนะฮะก็เข้าสู่กระบวนการพิจารณาต่อไป เพื่อที่ให้จำเลยเนี่ยให้การสารภาพหรือจะปฏิเสธนะครับแต่ปรากฏว่า ถ้าหากศาลเนี่ยมีคำสั่งว่าไม่มีมูลนะครับศาลก็จะยกฟ้องคดีนั้นไปนะครับจำเลยก็ตัวปลิวตัวลอยไปเลยนะฮะ ในส่วนของ คดีอาญาที่ได้มีการไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยนะครับผมเห็นหลายกรณีที่ว่าจำเลยเนี่ยไม่ยอมมาศาลนะฮะ เพราะคิดว่าถ้าไม่มาศาลเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้เนาะแต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะฮะ การไม่มาศาลในนัดไต่สวนมูลฟ้องเนี่ย ค่อนข้างจะให้จำเลยเนี่ยเสียเปรียบในส่วนของข้อต่อสู้ที่อาจจะมีได้นะฮะในแต่ละคดีนั้นๆนะฮะ อีกทั้งเนี่ยถ้าหากว่าไม่มาศาลไปทุกๆ ครั้งเนี่ย นัดไต่สวนมูลฟ้องก็ไม่มานัด สอบคำให้การก็ไม่มาเนี่ย ดังนี้เนี่ยครับจำเลยเนี่ยอาจจะถูก ออกหมายจับได้นะครับเพราะว่าฝ่าฝืนคำสั่งศาลนะอันนี้พูดถึงว่าในกรณีที่ว่า ศาลมีคำสั่งว่ามีมูลแล้วนะครับแต่ว่าท่านยังไม่มาศาลเนี่ยท่านก็อาจจะถูกออกหมายจับได้นะครับ เนาะ นะฮะนี่ก็คือ concept คร่าวๆครับของ การออกหมายเรียก ไต่สวนมูลฟ้องนะครับ โอเคครับผมก็ จบกันนะครับผมในส่วนของ หมายศาลที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับ ในระบบของศาลนะครับแล้วคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นกับท่านหลายๆคนนะฮะที่ได้มีการปรึกษาเข้ามาเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับยังไงมา ติดตามกันต่อในคลิปหน้านะครับผม ผม ว่าที่ร้อยตรีธนิพลสัมปษาทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธและทีมทนายความ ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ